อ๋อเรามาถึงใกล้จะจบรอบแล้วโอ้ตรงนี้ระวังเปียกตรงนี้ระวังเปียกตรงนี้ระวังเปียก
啱啱為咗避個大
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
嚟到呢個傳聞中嘅上帝峽谷啊！
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะเปียกไหมนะ
都冇喎，
จะเปียกไหมนะ
咁嘈嘅，發生咩事啊？
โอ้โห
哎呦，係森林嘅火神，
โอ้มีไฟด้วยมีไฟด้วย
咗
โอ้
一齊吹熄啲
โหร้อนจริงนะเนี่ย
哇！你哋唔吹嘅，跟住水度都有火啦。有冇啲咩汽水拎翻嗱嗱潑一潑，如果唔係你幫我哋啊，你話係嘛？啊，水晒。
โอ้ เอาหมดแล้วหมดรอบแล้วจบแล้วครับ จบการแสดงแล้วเราจะไปถึงที่จอดเรือแล้ว
好熟悉嘅聲音，
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ โอเคโอเค
老朋友象 BB 啊，但係唔使驚，
เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอด
卸妝水啦，今次嚟同我哋講拜拜嘅啫，同象 BB 講拜拜。